ก็โอเคครับ เรามาต่อที่ อี พี สามนะครับ เป็น อี พี ที่เป็นรวม skin ปืนทุก skin ปืนที่ผมมี ถ้าให้ดูทั้งหมดก็นี่ครับ มีสองร้อยกว่าๆใช่ปะ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูเลยนะ เอ็ม โฟร์ ขอแป๊บนึงนะครับ เอ็ม โฟร์ มีทั้งหมด สิบ skin นะครับ มี skin สีเขียว มี skin อีโว แล้วก็มีตัวนี้ที่แจกฟรีตอนนั้น นี่ก็แจกฟรีเหมือนกัน อันนี้ผมเปิดใน ตู้สุ่มปืนได้ นี่เป็นของ แรง ตามนี้ครับ ต่อมาเป็น เอ เค เอ เค ตัวนี้ เอ เค มังกรตัวขาว เอ เค นี่ ตัวนี้ มาเรื่อยๆนะครับ นี่ เอ เค มีแปด skin นะครับ เอ็ม สิบสี่ มีห้า skin สกามีเจ็ดนะ กอซ่ามีสาม ฟาร์มาสมีแปดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ฟาร์มาสจริงนะครับ มันเป็น ที่จริงค่า stat ของตัวนี้มันจะเป็นบวก damage สองนะครับ แล้วก็เป็นนี่ ตามนี้ครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด มีหก skin นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ เอ เอ็น เก้าสี่ มีห้า skin พาร์ทมามีหนึ่งนะครับ เอ ยู จี มีห้า skin พาราฟาวมีหนึ่ง skin มาดูพวกตระกูลของปืนออกกึ่งไรเฟิลจู่โจมนะครับ เอช เค เอส เนี่ยมีอยู่แปด skin เอช วี ดี มีอยู่ หนึ่ง skin ต่อมาเป็นพวกของพวกร้อยนัด หรือว่าเป็นปืนแบบปืนหนักๆนะครับ ก็ ร้อยนัดมีอยู่สี่ skin มีของขั้นสาม skin แล้วก็ของที่มี StatTrak หนึ่ง skin ต่อมาเป็นพวกของ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบ มีอยู่หก skin นะครับ ตามนี้เลย มีของขั้นอยู่สอง skin คือสอง skin นี้นะครับ ต่อมาปืนคอร์ดมีสอง skin ปืนคอร์ดมีตัวสีนี้แล้วก็ตัวนี้ ต่อมาเป็นพวก ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี มีสี่สีนะ มีสี่ skin พี เก้าสิบ มีสิบ skin ครับผม แน่นๆไปเลยนะ วี เอส เอส เนี่ยมีอยู่สาม skin นะครับ ต่อมาเป็น P เป็น เอ็ม พี สี่สิบ มีอยู่ห้า skin พี เก้าสิบ มีอยู่สี่ skin นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็สี่ตัวนี้ ต่อมาเป็นทอมสันครับ ทอมสันมีสอง skin นะ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ต่อมาเวกเตอร์ เวกเตอร์มีตัวนี้ ต่อมาเป็นลูกซอง ลูกซองมีอยู่หก skin นะครับ มีของ Dead Eye มีของ Evo สีเขียวนี่ ซองสายฟ้า ซองฉลาม แล้วก็ซอง ดีแท็กเก่า แล้วก็เป็นซองสีเป็น เป็นของแรง ซี วี สี่ ต่อมาเป็นสเปซ สเปซมีอยู่หก skin มี skin ของขั้นอยู่หนึ่ง skin คือ skin ตัวนี้ ซองควงมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ผมชอบเป็นสายอัตราเว้ยนะครับ ต่อมาเป็นพวก sniper นะครับ มีสอง skin นะ ผมจะไม่นับตัวที่มันเป็นเช่านะครับ ต่อมาเป็นคาคอย มีอยู่สาม skin ตามนี้ บาเลตมีอยู่สอง skin ครับ แล้วแต่คนจะเลือกใช้ระหว่าง skin สีเหลืองกับตัวนี้ครับ ของแวมไพร์ครับ นี่สวยเลย ปืนพก ปืนพกมีแบบนี้ มีประมาณนี้ครับผม มีดกระทะมีอยู่สิบสี่ skin รวมทั้งขั้นแล้วก็ของฟรีนะครับ นี่ มีดมีสิบสาม skin นี่ก็รวมทั้งขั้นกับเป็นของฟรี แล้วก็กระบองมีอยู่เก้า skin คาตานะมีอยู่สี่ skin แล้วก็อีแตะดำมีหนึ่ง skin หมัดนี่ขอข้ามเพราะไม่มีนะครับ ระเบิดมีอยู่สามสิบสอง skin ไอวอลมีอยู่สิบ สิบสาม skin นี่สามสิบสองเนาะ ระเบิด ไอวอลมีอยู่สิบสาม พวกปืนหน้าหมูหน้าไม้หรือว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีห้า skin นี่ครับ ตัวนี้ แกตลิง ใครที่บอกว่าไม่มี skin มีนะครับ นี่คือ skin แกตลิงนะครับ เป็นของสิทธิ์ขั้นสูงครับ โอเค ครับ
Time to slice and dice.
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตามด้วย ก็ได้
Time to slice and dice.